มาอ๋อเจอกับรีโวมาดิโอ้โหอยากจะ แดกรีโวปะ พร้อมหูเครื่องอย่างดี ดูดิ burn ยางแล้วแบบดีกว่าเดิมอีกอะ4 วิ 5 วิเฮ้ย สวัสดีครับมาพบกับผมแล้วลุง Shadow SD1 นะครับวันนี้ก็อยู่ในเกม carparkingmultiplayer 1เช่นเคยนะครับผมวันนี้ลุงก็จะมาทำการสอนนะครับผมทำ HP bug แบบไม่ใช่ GG นั่นเองนะครับผม HP แบบว่าเกินนะครับผม HP แบบเครื่อง 1,700อะไรอย่างงี้ครับผม HP แบบว่าเหมือน HP เครื่อง 400,000แต่ว่าเราไม่ได้ใช้เครื่อง 400,000นะครับผมก็คือใช้เครื่องเดิมๆของรถมาแล้วก็ไปบั๊กเหมือนโกง HP นะครับผมแต่ว่ามันก็เป็นสูตรนะครับผมจริง ๆ มันก็ไม่ได้โกงอะไรนะเออมันเป็นแบบบั๊กของเกมนั้นนั่นเองนะทุกคนนะอ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยนะครับผม let's go ก่อนอื่นนะครับผมก็มากับเมาส์ RSD1 นะครับผม นี่มาพบกับรถของคริสเตียโนโรนัลโดนั่นเองนะครับผมมีน้องๆให้มานะโหโคตรเท่นะครับติดพงโปรเกตด้วยนะครับผม เออเฉลิมฉลองให้พี่โดหน่อยครับผมสำหรับการครบรอบ 40 ปี แล้วก็ได้แชมป์ใน ยุโรปนั้นทุกคนทั่วยุโรปอ่ะโอเคครับผมเรามาเริ่มกันเลยนะครับผม ปึ๊บ ก่อนอื่นนะครับผมเรามาเลือกรถคันแบบว่าคันที่เรามีนะทุกคนนะหรือว่าเราไม่มีก็ได้ แต่ว่าจะเป็นคันท้ายๆนั้นทุกคนนะ อย่างเช่นคันพวกเนี้ยอ่ะเราไปที่รถคันท้ายๆนะพวกนี้มันจะเป็น รถที่มันมี HP ที่สูงนะทุกคนนะพวกเนี้ย พวกซุปเปอร์คาร์ไฮเปอร์คาร์พวกนี้ด้วยกันทุกคนเนี่ยพวกเนี้ยเนี่ยถ้าเราซื้อมาเนี่ยทุกคนเห็นไหม HP มันจะเป็น 1,400 HP ใช่ไหม ค่านิวตันเมตรเนี่ยค่า torque ค่าแรงบิดเนี่ยมันก็จะอยู่ 4,400 ก็คือแรงนะครับผม 1,400 นี่คือแรง เนี่ยสมมติเรากดซื้ออ่ะลุงซื้อไม่ได้ ลุงซื้อไม่ได้อ่ะเนี่ยพวกเนี้ยอ่ะไม่ต้องดูกันไปก่อน เนี่ยพวกเนี้ยพวกนี้ไม่ใช่นะถ้าอย่างเงี้ย HP จะน้อยไป นะครับผมเราไปดู HP ที่มันสูงๆคันไหนที่ HP สูงๆอย่างพวกเนี้ยพวกพันกว่านะทุกคนอันนี้พวกนี้ HP ทำไมไม่สูง จริงๆคันนี้น่าจะ HP สูงนะเออเนี่ยพวกเนี้ย HP 1,200เห็นไหม แต่มันเป็นทองนะทุกคน ลูกซื้อไม่ได้ทองติดลบ แล้วก็อันนี้ HP พันกว่า อันนี้ HP 700อันนี้เออรถนี้คันนี้ฟรีทุกคน แต่ HP เนี่ย HP สูงนะทุกคนนะเนี่ยซื้อมาทำได้นะทุกคน เออ พวกเนี้ย HP มันสูงใช่ไหม1,500HP สูงลุงแนะนำนะ HP สูง HP เยอะค่า torque เยอะ NA เยอะแล้วก็น้ำหนักน้อยนะครับผมน้ำหนักเนี่ยยิ่งเบายิ่งดี เราก็หารถที่มันเบาๆมาเล่นเนี่ยอย่างเช่นคันเนี้ยเล่นได้นะทุกคนน้ำหนักแค่1,300เอง นะ ก็จะเป็นรถที่แบบสายฟรีนะที่แบบแรงกันนะ เออเดี๋ยว